คนทักทายสวัสดียามเช้านะคะ ตอนนี้เราก็ออกจากที่พักเป็นที่เรียบร้อยทุกคน ตอนนี้เราอยู่ที่วัดพระธาตุไฮสร้อยนะคะ ก็ตรงนี้ก็จะเป็น อ่า วัดเก่าแก่ทุกคนก็จะมีพระธาตุเก่าแก่นะคะ อยู่ที่วัดพระธาตุไฮสร้อยนะคะ ตอนนั้นเราก็มางานอยู่ที่ อ่าวัดพระธาตุไฮสร้อยทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาอีกครั้งทุกคนทางด้านหลังของเราก็จะเป็นต้นไฮนะคะ ต้นไฮ อายุเก่าแก่ถึงพัน พันกว่าปีทุกคนเนาะศิษย์พี่ก็ถือว่ามาครั้งแรกนะคะ เพราะว่าครั้งนั้นศิษย์พี่บ่ได้มาทุกคน แต่ว่าศิษย์พี่เนาะมาครั้งนี้ถือว่าเป็นบุญหลาย เพราะว่าจะได้เข้าทางด้านในทุกคนเนาะ นี่ ทางด้านนั้นก็จะเป็น อ่าที่ อ่า ผู้หญิงเนาะห้ามเข้าทุกคนเนาะ จะเป็นอุโบสถทางด้านหลังของพระธาตุนี่แหละพระธาตุเก่าแก่ของ พระไฮสร้อยทุกคนเนาะ นี่แหละ ถือว่าถือว่าเป็นบุญหลายทุกคนที่ศิษย์พี่ มาครั้งนี้แล้วได้เข้าไปทางในเนาะเออนี่แหละ แต่ว่าผู้หญิงห้ามเข้านะคะ ได้แต่กราบทางด้านนอกของอ่าอุโบสถทุกคนเนาะอืม นี่แหละค่ะ
ท่านก็เลยประวารณาเลยว่าเออพรุ่งนี้กราบแม่เราก็จะไม่บอกว่าสร้างความสุขให้แก่คนให้แก่กลุ่มหนึ่ง แต่ว่ามันเกิดความทุกข์ให้แก่กลุ่มหนึ่ง ท่านก็เลย ตัดสินใจไม่บอกดีกว่า ก็อยู่ที่ว่าใครมีโชคมาไหว้แม่ไฮสร้อยแล้วใครมีโชคก็จะได้ฝันกลับไปฝันกลับไปอะไรเอา อันนี้คือสิ่งที่พระครูพิสารท่านพูดนะครับ แล้วก็จากนี้เราก็จะพาไปดู ที่โบสถ์นะครับ ที่พ่อครูฝันวันนั้นน่ะที่ตอน
บรรยากาศนะคะ นี่แหละที่อุโบสถนะคะ ที่พ่อภูได้ฝันในความฝันตอนมาครั้งนั้นทุกคนเนาะ ว่าจะมีอ่า อ่าปู่ขาวเนาะอืมเป็น อ่าผู้เฒ่านะคะ ใส่ชุดสีขาวนะคะ เพิ่นได้เฝ้า อ่าอุโบสถแห่งนี้ไว้เนาะอืม นี่แหละในกับพ่อภูก็ได้นิมิตเห็น ได้ฝันเห็นนะคะอืม ว่าผู้หญิงห้ามเข้าเด้อเดี๋ยวสิเกิดอาเพศมันว่ะแต่ก็ในความจริงแล้วนะคะกับผู้หญิงก็ห้ามเข้าอีหลีเนาะเพราะว่าผู้หญิงเข้าแล้วสิเกิดอาเพศทุกคน พระนอนเก่าแก่ อายุพันกว่าปี เดี๋ยวให้ดูนะคะ รู้สึกว่าศิษย์พี่นี่อาจจะ ยองยองแย่งแย่งยังไงไม่รู้หน้าประตู โอ้สาธุ สาธุเด้อ นะคะ เนี่ย เป็นพระนอนนะคะข้างใน ผู้หญิงห้ามเข้านะคะ เข้าได้แค่ผู้ชายนะคะ ป่ะนี่นะคะ สาธุเนาะ ใน เห็นทางน้องถือว่าเป็นบุญ ของลูกแล้ว นี่
นี่คือโบสถ์โบราณ
โบสถ์ โบราณเนาะทางในก็จะเป็นที่ประทับของพระนอน ที่มีอายุเก่าแก่ถึงหนึ่งพันปีทุกคนเนาะ สถานที่แห่งนี้ก็จะเป็นเมืองเก่าเมืองแก่ทุกคนรวมถึงพระธาตุ ทางด้านนี้พร้อมเนาะเป็นพระธาตุเก่าแก่คู่บ้านคู่เมือง ของอ่าวัดไฮสร้อยเนาะของวัดไฮสร้อยทุกคนนี่ เบิ่งได้ถึงความเก่าแก่ทุกคนจากหลังคาของอุโบสถ นี่ บรรยากาศนะคะ ของ บริเวณวัดทุกคน โอ้หมากอะไรคะเนี่ย
ไม่ใช่ร้อยนะคะแต่ไม่ใช่พึ่งร้อย
หมากเนี่ย
หมากสาระลังกา
สาระลังกา
หมากกระเบาค่ะ
กระเบา
ภาษาเรา
อืม
ภาษาบ้านเรา
เน่าแล้วตอนนี้
มันก็ไม่ได้เบานะ
อืม
เน่าแล้ว
ลองตัวนี้ดู
ต้องเก็บเม็ดมันเราเอาไปเพาะ เพาะแล้วก็เอาไปปลูกตามวัด เป็นต้นไม้ที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้
อ๋อ อ๋อ
เนี่ยเป็นรูปพญานาคหน้าปกอยู่เป็นดอกไม้ยังเป็นรูปดอกเป็นรูปพญานาคเป็นนาคปก
นี่ รูปพญานาคนาคบก
ตอนที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้อยู่ใต้ต้นสาระก็ มีงูใหญ่
อ๋อ
ตัวใหญ่มากแผ่พังพานออกมา
อืม
เปาะไอ้กันแดดกันฝนให้
อ๋อ
ดอกของต้นสาระก็คล้ายเหมือนหัวพญานาคเป็นนาคปก
อืม นี่นะคะต้นสาระ
ก็ข้างใน
มันจะเป็นเม็ดข้างในอีกทีนึง
ดอกไม้เนี่ยเหมือน นาคบกเลย
อันนี้แค่เปลือกข้างนอก
อืม เป็นหมากใหญ่ไงเป็นพัวเป็นพัวเลย ใหญ่มาก
มันเหมือนหนังนั่นเลยที่ตาตาตาให้หนูกินอะตาจันให้หนูกิน มันอะไรนะที่เรามาจากนอร์เวย์ด้วยกัน นั่นไง
เอานี่นะคะ นี่ ก็ได้เรียนรู้ นี่นะต้นสาระนะคะ แล้วก็ได้มาดู วัฒนธรรมเนาะ มีของประเพณีทางฝั่ง ภาคเหนือของประเทศไทยด้วยนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะพาดูบรรยากาศนะคะ เนี่ยบรรยากาศ บริเวณวัดเนาะ วัด ไฮสร้อยทุกคนเนาะ อยู่ลาวเนาะ อ่า สิมีแต่พญานาคทุกคนเนาะบันไดทางขึ้นโบสถ์ทางขึ้นอุโบสถเนาะ แต่ว่าอยู่ทางเหนือของประเทศไทยนี่มาข้างในนี่รู้สึกแปลกตาแฮงก็จะมีนี่ทุกคนเนาะ จักเพิ่นฮ้องอีหยัง คล้ายๆคือสิงห์ทุกคน แบบน่าจะเป็นสัตว์ในตำนานเนาะน่าจะเป็นสัตว์แบบ ในป่าหิมพานต์นะทุกคนเออเนาะหรือว่าจังไดไผฮู้ก็บอกน้องป้าไอเด้อค่ะ เป็นหยังอ่าเขาฮ้องว่าอีจังไดเนาะเขาฮ้องว่าอีหยังเนาะนี่ทางหน้าของพ่อแม่พี่น้องเนาะอืมคล้ายๆแบบสัตว์ในตำนานทุกคนเนาะของป่าหิมพานต์อย่างประมาณนี้ทุกคนเออขันมาทางเหนือกะน้องปลาสิสังเกตเห็นเนาะแต่ละวัดก็สิมีประมาณนี้ทุกคน อย่าตั้งอยู่ทางเข้าของอ่าอุโบสถเนาะส่วนทางลาวก็จะมีแต่องค์พญานาคเนาะนี่อยู่ทางสองด้านทุกคนเนาะทางเข้านี่แหละถือว่าเป็นอ่าเรื่องที่แปลกใหม่ดีทุกคนเนาะอืมแล้วก็จะมีอ่า
อันนี้ไงเตาโก
อ่าหลายๆอย่างเนาะที่เฮาบ่ฮู้แต่ก็ได้มาเห็นทุกคนเนาะ
แม่น้ำ
การเดินทางก็ได้มาเปิดมุมมองอีกอย่างหลายๆอย่างทุกคน
มันสวยจังเลย
ส่วนทางพี่ก็จะเป็นสายน้ำทุกคนเนาะเป็นสายน้ำนะคะจักน้ำอีหยัง
ร้อนๆอย่างนี้ต้องเล่นน้ำ
ปนน้ำใสค่ะ
อุ้ยพี่ไอ้มากระทัน
อืมน้ำยมบ่
ยกมือน่ะลึกนะคะ
อ๋อบ่ น่าจะใช่น้ำยมนะคะ
โอ้ยอยากมาอยู่แถวนี้จังเลย
อืมน้ำใสเนาะ
อยากไปสร้างบ้านกลางน้ำ
น้ำใสน้ำเขียวเฮียโอ้โอ้ป๋า
ดูดินกมันไปแล้ว
โอ้ป๋าดูสิตรงนั้นน่ะ
กระโดดเต็มเลย
โอ้ปลาอะไรเนี่ย
ธรรมชาติจังเลยมันป่าอเมซอนเลย
น้ำเขียวแห้งเลย
เราจะบอกแล้วลูกแม่อยากทำไรแตกค่ะพูดว่าอันนี้ซ่อน
น้ำนิ่งมากเลยเนาะ
เขาบอกว่า
เขียวแบบนิ่งๆ
แต่ก่อนมีพญานาคสองตน
ใช่ไหม
อ๋อเหรอ
พญานาคตนหนึ่งขุดแม่น้ำโขงพญานาคตนหนึ่ง
นั่นไงปลาเห็นไหมเห็นไหมปลาปลาตัวนั้นน่ะ
อ๋อพญานาคตัวหนึ่งอยู่แม่น้ำโขง
อุ้ยปลาอีหลีปลาที่ดาคือตาดีแท้
เฮ้ยตาเยียวนี่นี่
พญานาคอีกตนหนึ่งขุดแม่น้ำปิงวังยมน่านอะไรสักอย่างนั่นแหละ
อืมตัวใหญ่มากเลย ตัวใหญ่อยู่นั่นน่ะ
อื
อันนี้เป็นแม่น้ำยมแม่ถามแม่ถามอ่าคนแถวนี้แล้วบอก
มเรื่องราว
เขาบอกว่าแม่น้ำแถวเนี้ยจะนิ่งกว่าแม่น้ำโขง
เป็นแม่น้ำยม อืม
แม่นิ่งแห้งตอนนี้
แต่ว่าเมื่อเช้านี้น่ะหนูไปอันนั้นหนูก็ได้มาอยู่นะเมื่อกี้
อืมน้ำนิ่งมาก
ไปโรงแรมมา
น้ำนิ่งไหลลึก
ไปตรง
ไปต้มมันต้อง
เดี๋ยวมาบักหลายเลย
นี่บรรยากาศนะคะ
ตากแห้งก่อนนะลูก ต้ม
บรรยากาศดีมากเลยอืม
ตากให้มันแห้งเอามาต้ม
แต่น้ำนิ่งจังเลยคุณน่ะมากระท่านไปเบิ่งมาเฮาเด้อนี่
แม่น้ำยมนะคะ
อืม
ลอดเลาะไปตามภูเขา
อืม
แต่แม่น้ำโขงแบบว่าทะลุ
ฮารุเลยป่ะ
ไปเลย
น้ำมันแรง
น้ำนิ่งเลยอู้นั่นไงมัน
มันไหล
น้ำนิ่งไหลลึก
น้ำนิ่งไหลลึก
อืมนี่นะคะอืมเนาะน้ำป่าไหลเลย
ที่มังกรน้ำจะสนุก
แสดงว่าแม่น้ำยมนี่ยาวมากเลยนะยาวมาจากไหนยาวมาเป็นสายเป็นสายมา
อืมแม่น้ำชี
ตั้งแต่ชัยภูมิไปจนถึงอุบล
อ๋อ
วน
เอาละครับ มาที่นี่ ผู้ว่าผู้ศิลเราเหตุการณ์ตอนที่อยู่ในโบสถ์ก่อนที่จะเล่าเหตุการณ์ครับเฮาต้องเฮาต้องเฮาต้องเริ่มแรกเริ่มเดิมที่มาก่อนนะครับว่า แต่ก่อนที่จะที่จะได้เข้าโบสถ์เนี่ย เดิมทีผู้บ่าวภูไม่รู้นะเพราะว่ามาถึงมันมืดแล้วใช่ไหมทุกคนมานั้นมาถึงมันมืดแล้วเรามอง
แม่นค่ะ
แม่นค่ะ
ไม่เห็นอะไร
มืดเลย
มองไม่เห็น
อ่าเรา ขับรถเราก็เข้าไปโน่นเลยไปจอดโน่น นะครับและวันนั้นเนี่ยพระครูก็พาขึ้นแต่โบสถ์หลังนี้ อ่าอ่าขึ้นขึ้นพาขึ้นแต่ไอไอ โบสถ์หลังนี้นะครับโดยที่ไม่ใช่โบสถ์หลังนี้ โดยที่วันนั้นเนี่ยมันมืดเรามองไม่เห็นอะไร
ไม่ใช่โบสถ์หลังนี้นะคะโบสถ์หลังที่ผมได้ขึ้น
นะครับ เรามองไม่เห็นอะไรว่า
ซึ่งเป็นโบสถ์ใหม่ที่สร้างขึ้นมาใหม่
ว่ามีโบสถ์เก่าหลังหนึ่งที่อยู่ด้านหลังอีกนะครับเราไม่เห็นอะไรเลย
อืม
นะครับ แล้วก็วันนั้นเนี่ยเรามาทำการแสดงอยู่ตรงนี้นะครับอยู่ตรงตรงบริเวณนี้
ใช่ ตรงนี้เลยตรงนี้เลยค่ะ
นะครับทำการแสดงอยู่ตรง
นี่คือบรรยากาศ
ตรงนี้
บริเวณนี้ที่เป็น
นะคะ
ค่ะ
ลานกว้างๆตรงนี้
ตรงบริ
อันนี้จะเป็นโบสถ์เก่านะคะด้าน
ลานกว้างๆตรงนี้
อ่าโดยที่มันมีไฟตั้งแต่
ทางด้านหลังของพระธาตุนะคะ
ก็เป็นโบสถ์แล้วก็เป็นพระธาตุไฮสร้อยนะคะ
ตรงนี้แล้วก็ ตรงนี้เป็นสนามมวย นะครับตรงนี้เป็นสนามมวยที่เราเราไม่รู้เลยว่ามันมีอะไรบ้าง นะครับเราเราไม่สามารถรู้ได้ว่ามีอะไรบ้าง ทีนี้เนี่ยพอแสดงเสร็จปุ๊บ ก็พระครูท่านก็ ไปส่งส่งขึ้นรถแล้วก็กลับนะครับกลับไปแล้วก็ไปนอน นะครับครับในวันนั้นเนี่ย
โบสถพระนอน
นะครับในวันนั้นเนี่ย ท่านพระครูได้เอาได้เอาขวานขวานตับเหล็กให้ผมเนาะ
เออ เออ
เอาให้ แล้วก็วันนั้นเนี่ยพอเอาให้เสร็จปุ๊บผมก็กลับไปก็ไปนอน พอไปนอนปุ๊บก็ฝันเห็นตาประขาวมาบอกว่า ขวานเนี่ยขวานที่พระครูเอาให้เนี่ยเป็นขวานศักดิ์สิทธิ์นะ เป็นขวานศักดิ์สิทธิ์ถ้าอยู่กับใครแล้วจะมีแต่ความเจริญงอกงาม แล้วก็จะรักษาการเดินทางจะปลอดภัยอะไรต่างๆที่ที่ท่านพูดผมก็จำได้ไม่หมดแต่ที่ท่านเล่ามาคือทั้งหมดนี่มีแต่สิ่งดีๆเลย นะ โบสถ์หลังนี้เนี่ยจะอยู่ด้านหลังถัดไปแต่ไม่รู้ว่าด้านหลังตรงไหนผมก็ไม่รู้นะ
โน้นโน้นโน้น
ครับผมก็ไม่รู้โบสถ์หลังนี้เนี่ยจะอยู่ด้านหลังถัดไป
ผู้หญิง ผู้หญิงไม่ให้ขึ้นนะ
อ่าเห็นไหม จะขึ้นได้แต่เฉพาะผู้ชายถ้าผู้หญิงขึ้นจะเกิดอาเพศท่านว่าอย่างนั้นนะพระขาวรูปนั้น
อืม
นะครับ พอดีผมตื่นขึ้นมาก็มาก็ก็มากราบพระครูก็เดินทางกลับ โดยที่ผมก็ยังไม่รู้ยังยังไม่เห็นนะวันนั้นใช่ไหมครับพระครูครับยังไม่เห็นว่าโบสถ์หลังนี้อยู่ตรงนี้และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเป็นโบสถ์หรือเป็นอะไรเพราะว่าเราเห็นตรงนี้ก็คือโบสถ์อยู่แล้วแต่ว่าข้างหลังเอ๊ะเป็นอะไรเราไม่รู้
อันนี้เป็นวิหาร
อืม อ่าเป็นวิหาร
เพราะวัดนี้จะไม่เหมือนที่อื่น
อืม
วัดนี้ถ้าญาติโยมเข้ามาป๊อปเนี่ย คืออาตมาเปรียบเทียบนะก็คือคนที่นี่เขานับถืออย่างนี้คือองค์พระธาตุนี่คือพระพุทธ พระนอนอุโบสถพระนอนนะ
อืม
ก็คือพระธรรม หลังนี้คือพระสงฆ์
อ๋อ อ๋
คือหลังนี้คือ
อืม
อ
เข้าได้หมดเลยผ
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ู้หญิงผู้ชายเข้าได้หมด
อ๋อเข้าได้หมด
อืม
แต่หลังนู้นนะเขาไม่ให้เข้า
อ๋อ เป็นพระธรรมใช่ไหมครับ
เออนั่นเขาเรียกเหมือนกับเปรียบเทียบนะ
เปรียบเทียบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
เปรียบเทียบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
อ๋อ
เพราะมาไหว้ที่นี่ป๊บได้ไหว้ทั้งสามองค์เลยเพราะว่า
นี่ค่ะ โบสถ์โบสถ์โบราณจะเป็นสีขาวนะคะตรง
ที่ที่อื่นไม่ไม่มีนะเพราะอันนี้
ตรงกลางนี้จะเป็นพระธาตุ ไม่ใช่นะคะ
หันหลังชนกัน
นี่จะเป็น
อืม
โบสถ์ปัจจุบัน
อันนั้นด้านทิศเหนือ พระปางสายญาติพระนอนนะ
อืม ครับ
พระนอนหันหันพระพักไปทางทิศเหนือแต่อันนี้ไปทางทิศตะวันออก
อืม
อืม
พระวิหารหลังนี้นะ
ครับ
เออ โดยเฉพาะองค์พระธาตุเนี่ยก็เป็นพระธาตุคู่บ้านคู่เมือง ของชาวอำเภอลองจังหวัดแพร่
อืม
อืม
ก็ บรรจุบรรจุพระพุทธเจ้าองค์แรก ในภัทรกัปก็มีห้าพระพุทธเจ้าห้าพระองค์นะ
ครับ
เออแต่องค์นี้ก็คือพระพุทธเจ้าพระกกุ กกุสันทะ
กักกุ อื
กกุสันทะพระพุทธเจ้ากกุสันทะนี่ตามประวัติตามตำนานจริง
ม
ท่านตรัสรู้ที่ใต้ต้นไทร
อ๋
ต้นไทรใหญ่ต้นนี้นะ
อ
อครับ
ต้นไทรนี้ก็คือยี่สิบห้าคนโอบ
ืม อ๋อ
ก็ส่วนมากญาติโยมที่มาขอพรที่นี่ส่วนมากเขาจะ มาขอเกี่ยวกับบางคนเขาไม่มีบุตร ส่วนมากมาขอก็จะได้เป็นบุตรเป็นผู้หญิง
อื
อ
ผู้หญิงเป็น
ม
ืม
ส่วนมากจะไม่เคยได้ผู้ชายแต่
ครับ อืม
ญาติโยมบางบางคนหลายๆท่านเนี่ย แต่งงานก็หลายปีก็มาบ่นว่าไม่มีบุตรอย่างนี้
อืม
ก็เลยบอกว่าโยมลองมาอธิษฐานที่วัดนี้หน่อยที่ เผื่อมันมีอะไรเกิดขึ้นนะ
อืม
อืม
บางทีเขาก็อธิษฐานรายแรกก็ได้รายสองก็ได้ได้ได้ ต่อต่อกันมา
อ๋อ
แล้วก็ยิ่งไปกว่านั้นก็ ตอนปีที่แล้วนะ มีโยม เขามาเป็นไอ้ลูกลูกสะใภ้ที่นี่
อืม
เป็นลูกสะใภ้ที่นี่แต่ตอนนี้เขาอยู่ที่ เออเขาเป็นคนศรีสะเกษ
อืม
ศรีสะเกษแล้วไปได้แฟนตอนนี้ได้ฝรั่งอยู่ที่ สกลนคร
อืม
สกลนครติดต่อกับนครพนมเขตติดต่อนครพนม
ครับ
อ่า มาขอพรที่นี่พอดีเขาได้สิบสองล้าน
โอ
อ
เขาถูกห้วยสิบสองล้า
ืม
<chuckles>
น ส่วนมากก็จะมี
โอ้
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะ
ไอ้ นักร้องนะนักร้องที่ขึ้นมาที่นี่เขาก็อาจจะมาขอพรกันที่นี่ขอพรกับแม่ย่าไทรทองนะ
อืม
ค่ะหนู
อ่า
อืม
ขอแล้วค่ะเมื่อกี้
ขอพรก็ประสบความสำเร็จ
ขอแล้วครับขอแล้วเมื่อกี้ เอาละครับ
อ่า
นี่คือเรื่องราวที่พระครูท่านเล่าทีนี้ผมจะเล่าเรื่องที่ผมอยู่ในโบสถ์เมื่อกี้
อืม
ให้ฟัง นะครับจะเล่าเรื่องให้ฟังว่าอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลด้วยนะครับต้องใช้วิจารณญาณในการในการฟังด้วย
เป็นความเชื่อส่วนบุคคลค่ะ
อย่าเชื่อ จนกว่าท่านจะได้สัมผัสด้วยตัวเอง นะครับอย่าเชื่อใครง่ายๆฟังหูไว้หูนะครับตั้งสติในการฟัง นะครับเพื่อให้เพื่อให้เกิดประโยชน์แก่ตัวท่านเองนะครับ เมื่อกี้ผมเปิดประตูไป เข้าไปนะครับ ไม่แน่อยู่ในกล้องอาจจะเห็น นะครับอยู่ในกล้องที่ผมถ่ายอาจจะเห็นแป๊บผมเปิดค่อยๆแง้มเข้าไปนะครับเพราะว่าผมอยากจะให้ทุกคนได้เห็นแบบช้าๆผมเปิดแป๊บเข้าไป พอปุ๊บมันเห็นอยู่ในตาผมเนี่ยนะครับเป็นพระขาวคนหนึ่งลุกเดินออกไป เดินออกไปตัดหน้ากล้องออกไป แต่ไม่ได้เดินออกมาหาผมนะครับเดินลุกขึ้นแล้วถอยหลังออกไปแบบนี้ นะครับเหมือนกับว่านั่งนั่งขัดสมาธิหันหน้าออกมาทางประตู นะครับ อ่านั่งขัดสมาธิหันหน้าออกมาทางประตู แล้วก็ ลุกขึ้นแล้วก็ถอยหลังออกไปอยู่ในตานะอยู่ในตาเห็นไม่แน่อยู่ในกล้องเดี๋ยวเอามารีดูน่าอาจจะอาจจะมีอะไรสักอย่างหนึ่ง นะครับอาจจะเห็นได้ นะครับและทีนี้ผมก็เกิดความรู้สึกว่าเออขนลุกไม่เป็นไร ก็นั่งลงแล้วก็ไหว้พระ ทำวัด ตอนที่ผมทำวัดนะครับตอนที่ผมทำวัดเนี่ย มันเหมือนว่ามีน้ำแข็งทั้งหมดเลยนะน้ำแข็งเยอะๆเลยมา จากหัวผมเนี่ย เย็น ไหล อาบลงมาแบบเนี้ยเหมือนน้ำที่เย็นๆค่อยๆซึมลงจากหัวนะครับซึมลงมาซึมลงมาซึมลงมาทีนี้เป็นสะอื้นสะอื้นในใจ เป็นสะอื้น ไม่ใช่อยากร้องไห้ ไม่ใช่ว่ากลัว แต่มีความรู้สึกประหลาด ในตัวเองว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ทำวัดไปแล้วก็ตั้งสติไป ไหว้พระสวดมนต์ ไหว้พระแล้วก็ทำวัดไป ตั้งสติไป ความเย็นนั้นเย็นซึมเข้าไปตอนแรกมันอยู่แค่ข้างนอกอยู่แค่ผิวกายมันซึมเข้าไปข้างในที่ซึมเข้าไปซึมเข้าไปแล้วสะอื้น สะอื้น อ่าสะอื้นมันจะมีคลิปอยู่อยู่ที่ของของเค เคจะถ่ายไว้ตลอดนะครับคือจังหวะนั้นเนี่ยจังหวะที่ผมสวดมนต์ไปเนี่ยจังหวะที่ผมไหว้พระไปเนี่ยมันจะเป็นเสียงขัดขัดติดติดขัดขัด เพราะว่ามันรู้สึกสะอื้นสะอื้นอยู่ในใจไม่รู้มันเป็นอะไร นะครับไม่รู้เป็นอะไร พอทำวัดเสร็จปุ๊บ นะครับพอทำวัดเสร็จปุ๊บ ผมก็ลุกขึ้น ลุกขึ้นแล้วก็ถ่ายต่อผมขออนุญาตถ่ายต่อนะ ผมอธิษฐานเสร็จแล้วผมก็ลุกขึ้นขออนุญาตถ่ายต่อเพื่อเผยแผ่ให้ลูกให้หลานที่เขายังไม่เคยเห็นเนี่ยได้ดูว่า สิ่งศักดิ์สิทธิ์นั้นมีจริง ปาง ศรีหไสยาสน์องค์นี้เนี่ยศักดิ์สิทธิ์แค่ไหน ทำไมใครถึงพูดถึงทั้งทั้งที่ไม่เคยเห็นหลายคนฝันเห็นทั้งที่ไม่เคยมานะครับผมคนหนึ่งแหละ ที่ไม่เคยเห็นแต่ก็ฝันเห็น ทีนี้พอเสร็จปุ๊บผมก็ถ่ายลุกขึ้นถ่าย ถ่ายไป ถ่ายไป อ่าถ้า อยู่ในคลิปนะจะมีอยู่ อ๋อแสดงว่าท่านอยากให้ออกแล้วเพราะว่าท่านชี้ที่ประตู นะ เป็นผ้าขาวนะ เป็นผ้าขาวนะที่เห็นอยู่ในตาเลยเห็นอยู่ที่ที่หางตาแวบหนึ่งบอกชี้ที่ประตู น่าจะบอกว่าเออพอแล้วออกไปได้ ผมก็ขนลุกสู้เลย อ่าขนลุกสู้ขึ้นมาเลยอ๋อผมก็เลยพูดว่าอ๋อท่านคงอยากให้เราออกไปแล้วล่ะโอเคเคเนี่ยรีบเห็นเลย
เออ ดีนะที่โยมไม่นอน
ครับ
ถ้านอนยกไม่พื้น
ใช่ไหม
พระพระพระครู ตอนสมัยเป็นเณรนะไป
อืม
ไปทำวัดสวดมนต์นี่แหละแล้วก็นั่งสมาธิ นั่งไปนั่งไป แล้วมันอยากง่วงโยม
อืม
ปรากฏว่า สองคืนอยู่ตรงข้างใน เดี๋ยวตื่นเดี๋ยวนอนเดี๋ยวตื่นเดี๋ยวนอน
อ๋อ อยู่ตรงนั้นตลอด
เย็นข้างในเย็นมาก
อ๋อ
เออเคยนั่งสมาธิเหมือนกับโยมที่โยมพูดเลย
อืม
ส่วนมากผู้หญิงเขาจะไม่ขึ้นเลยนะเพราะว่ามันมี นานแล้วมีผู้หญิงภาคกลาง
อืม
เขามา กับสายบุญมาทำบุญสร้างศาลาหลังก่อนนะ
ครับ
เออแล้วก็ เขาก็เขาห้ามแล้วแกก็ไม่ฟังแกก็เข้าไปไปขอขอ
อืม
ขึ้น ขอพรอะไรแหละ ปรากฏว่าโยมผู้หญิงคนเนี้ย แกก็กลับไปก็ไปโทรม โทรมแบบ ไม่สบายอะไรเนี่ย
ครับ
นานแล้วไปถามที่ไหนแล้วเขาบอกว่าผิดที่ตรงเนี้ยแหละภาคเหนือมีวัดหนึ่งให้ไปขอขมาลาโทษอย่างนี้ ตอนนั้นสมัยเป็นเณรก็ยังทันเห็นอยู่เขาเอาพวก
อืม
เครื่องสังเวยอาหารเนี่ยมาทำพิธีคล้ายบวงสรวงเนี่ย มาขอขมาแล้วโยมคนนี้ก็หายนะ
อ๋อ
ก็หายเลย
อื
แปลกแปลกตรงนี้นะวัดวัดนี่นะเขาโดยเฉพาะผู้หญิงเนี่ย
ม อืม
เขาห้ามขึ้นเลยนะห้ามขึ้นห้ามเข้าเลย
อืมอืม
เหมือนกับ โบสถ์ที่เชียงใหม่โยมที่ ออกสื่อครั้งก่อน
อืม
เขาจะไม่เพราะภาคเหนือนี่เขาเขาจะถือเคร่ง
ถือมากอ่ะใช่ใช่ครับใช่
ถือเคร่ง ถ้าเป็นเขาเรียกโบสถ์
อืม
โบสถ์อันนี้ใช้เฉพาะ พระสงฆ์ ลงอุโบสถแล้วก็
อื ม
ทำพิธีบวช
ครับ
บวชพระอุปสมบทอะไรนี่แหละ
ครับ
หลังนี้นะแต่เขาจะไม่ให้ผู้หญิง ขึ้นไปอธิษฐานไปไหว้อะไรไม่ได้
อืมเอาละเพื่อนๆ
อืม
ใครอยากรู้นะ
อืม
ว่าวัดนี่อยู่ที่ไหนนะปักหมุดมาที่วัดไฮสร้อยนะ วัดไฮสร้อยนะแล้วท่านจะได้มาเห็นจริงๆเห็นกับตาตัวเอง
อืม
แต่เตือนไว้ก่อนนะผู้หญิงนะ อย่าฝืน อย่าฝืนคำห้ามนะครับถ้าฝืนคำห้ามเนี่ยมีอันเป็นไปแน่นอน
อืม
นะครับ อันนี้เนี่ยคือเราพูดเพราะเราสัมผัสด้วยตัวเอง จำไว้อย่างหนึ่งครับว่าให้ใช้วิจารณญาณในการฟังในการชม เราพูดให้ฟังไม่ได้พูดให้ท่านเชื่อถ้าท่านอยากรู้อยากสัมผัสเองมาที่วัดไฮสร้อย
อืม เดี๋ยว
นะครับ